Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษจากกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศค่ะ วันนี้คุณครูมีเนื้อหาเกี่ยวกับ telling the time ก็คือการบอกเวลานะคะลูกมาให้หนูได้ศึกษาเรียนรู้ เรื่องนี้คุณครูเคยสอนน้องไปแล้วตอนเทอมหนึ่งนะคะ ตอนเทอมหนึ่ง เราจะเรียนแบบการบอกเวลาแบบง่ายนะคะลูก แต่พอเทอมสองเนี่ยจะเป็นการบอกเวลาแบบยากนะลูกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูเลยนะคะลูก อบอกชั่วโมงนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยบอกชั่วโมงนะลูกเขาจะใช้ตัวเลขแค่หนึ่งถึงสิบสองเท่านั้นจำไว้นะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้านาฬิกาไม่มีนะคะลูก ต่อไปค่ะ บอกนาทีของภาษาอังกฤษการบอกนาทีมีอยู่สองแบบ อ่าแบบแรกแบบไม่มีเศษนาทีนะคะลูก อันนี้คุณครูก็สอนไปแล้ว อ่าเข็มยาวก็จะอยู่ที่เลขสิบสองเสมอ เข็มสั้นก็จะไปตามชั่วโมง อย่างตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็ หกจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบมีเศษนาทีนะคะ อ่า นี่ แบบนี้เขาเรียกแบบมีเศษนาทีก็คือ สิบโมงสิบนาทีนะคะ การบอกเวลาแบบมีเศษนาทีเนี่ยแบ่งออกมาได้อีกสองแบบนะคะ ก็คือแบบง่ายกับแบบยากนะคะ แบบง่ายเรียนไปแล้วนะคะลูก มาดูแบบยากกันนะคะ มาดูก่อนอื่นเลย เรามาเรียนรู้คำศัพท์ ในการอ่าน อ ขอโทษค่ะ ในการบอกเวลานะลูกนะ มาดูเลยค่ะ จุดศูนย์ศูนย์ก็คือ o'clock สิบห้า quarter past ผ่านไปแล้ว to จะถึง สิบห้านาที quarter past สี่สิบห้านาที quarter to สามสิบนาที half past minutes นาทีคำศัพท์พวกนี้หนูต้องจำให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ คุณครูขอทบทวนการบอกเวลาแบบไม่มีเศษนาทีให้นิดนึงนะคะ มาดูเลยค่ะเห็นไหมตอนนี้ก็คือ แปดจุดศูนย์ศูนย์ เราก็เขียนได้ว่า it is eight o'clock นะคะ อันนี้ก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็จะเขียนได้ว่า it is four o'clock นะคะ อันนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดู การบอกเวลา แบบยากนะคะ ดูนาฬิกาให้ดีนะคะลูก มันจะสับสนนะ ถ้าถ้าหนูไม่เข้าใจอ่ะ ดูตั้งใจดูให้ดีนะคะ อ่า มาดูนาทีก่อนนะลูก อ่า สิบสอง เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสองก็คือศูนย์ศูนย์ไม่มีสี่นาที ถ้าอยู่ที่เลขหนึ่งก็ห้านาที เลขสองก็สิบนาที เลขสามสิบห้านาที เลขสี่ยี่สิบนาที นะคะ เลขห้าก็ยี่สิบห้านาที เลขหกก็สามสิบนาที เลขเจ็ดสามสิบห้านาที เลขแปดสี่สิบนาที เลขเก้าสี่สิบห้านาที เลขสิบก็ห้าสิบนาที เลขสิบเอ็ดห้าสิบห้านาทีนะคะ ทีนี้เรามาดูภาษาอังกฤษกันนะคะ ศูนย์ศูนย์ก็คือ o'clock นะคะ อ่า ห้านาที five past ดูให้ดีนะลูก สิบนาที ten past อ่า สิบห้านาที quarter past ยี่สิบนาที twenty past อ่า ยี่สิบห้านาที twenty five past สามสิบนาที half past นะลูก ห้าถึงสามสิบนาทีเขาจะใช้ past นะคะ ซึ่งจะแปลว่าผ่านไปแล้วนะคะ มันจะเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะลูก อ่า ดูนะคะ อ่า ตอนนี้ก็คือหกโมงสิบนาที มันจะอ่านได้ว่า อ่า หกโมงผ่านไปแล้วสิบนาทีนะคะ นี่คือ อ่า การบอกเวลาที่มี past นะลูก อ่า ต่อไปมาดูที่สามสิบห้านาทีถึงห้าสิบห้านาทีนะคะ เขาไม่ได้เขียนตามตัวนะคะ เขียนเหมือนฝั่งนี้แหละ แต่แค่ใส่ to เขียนเหมือนฝั่ง past เลย แต่เปลี่ยน past เป็น to เท่านั้นเองนะคะ อ่า สามสิบห้านาทีก็จะเขียนว่า twenty five to ยี่สิบ ขอโทษค่ะ สี่สิบนาที twenty to สี่สิบห้านาที quarter to ห้าสิบนาที ten to ห้าสิบห้านาที five to อ่า to มันก็จะแปลว่าจะถึงนะลูก อ่า ฝั่งนี้ใช้ to ก็จะแปลว่าจะถึง เห็นไหมคะ อย่างเช่น มาดูตัวอย่างนะลูก อ่า มาดูตัวอย่างนะ อ่า เวลาที่คุณครูยกตัวอย่างให้ก็คือ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะลูก มันจะบอกเวลาได้ อ่า อย่างนี้นะคะ ดูตัวอย่างนะลูกนะ ยังอีกสิบห้านาทีจะถึงหกโมง อ่า เห็นไหมคะ เนี่ยยังอีกสิบห้านาทีจะถึงหกโมงนะคะ เอาล่ะ พอเข้าใจบ้างไหม ใครไม่เข้าใจยังไงก็ดูคลิปตรงเนี้ยหลายๆรอบนะลูกนะ จะได้เข้าใจนะคะ ไม่ยากค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่า มาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่า ดูนาฬิกานะลูก อ่า วิธี อ่า สำคัญอีกอันหนึ่งที่คุณครูจะบอกก็คือ น้องเขียนเวลาเป็นตัวเลขไว้ก่อนนะลูก เวลาเราไปอ่านน่ะ มันจะง่ายนะคะ อ่า ดูนะคะลูก เห็นไหม อันนี้ก็คือ หกโมงสิบนาที มาดูนะคะ ประโยคก็จะเขียนว่า it is ten past six เห็นไหมคะ เวลาเขียนนะลูกจำไว้นะคะ เขาจะเอาเศษนาทีขึ้นก่อนนะลูกนะ ต้องเอาเศษนาทีขึ้นก่อน แล้วอาจจะตามด้วย past หรือ to แล้วก็จะตามด้วยชั่วโมง ชั่วโมงจะอยู่หลังนะคะ หรือถ้าเราจะใส่คำว่า minutes ที่เป็นแปลว่านาที เราก็จะเขียนอย่างนี้นะคะลูก อ่า เห็นไหม It is ten minutes past six เราก็เอาคำว่า minutes เนี่ยไว้หลังคำศัพท์ตัวเลขที่เป็นเศษนาทีนะคะ ซึ่งก็จะมีความหมายเหมือนกัน อันนี้ก็คือ หกโมงผ่านไปแล้ว สิบ นาทีนะคะ อ่า ตัวอย่างหนึ่งนะลูก ห้าโมงห้าสิบนาที เห็นไหมคะ เราก็จะเขียนว่า it is ten to six เห็นไหมคะ อ่า ใส่ อ่า minutes ก็จะเป็น it is ten minutes to six นะคะ ความหมายก็เหมือนกัน ยังอีก สิบ นาทีจะถึง หกโมง เห็นไหมคะลูก เพราะฉะนั้น to ก็มันจะมีความหมายว่าจะถึง ส่วน past ก็ผ่านไปแล้ว สังเกตได้ดีนะคะ อ่า ไปดูตัวอย่างอื่นๆนะลูกจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น อ่า อันนี้ก็คือ หกโมงสิบห้านาที อ่า จำคำศัพท์ สิบห้า นาที เราจะใช้คำว่า อ่า it is a quarter past six เห็นไหม quarter past ก็จะมีความหมายว่า หกโมงผ่านไปแล้ว สิบห้า นาทีนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ เจ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีนะคะ อ่า สี่สิบห้า นาทีก็จะใช้คำว่า a quarter to นะคะลูก it is a quarter to eight นะคะ ก็คือยังอีก สิบห้า นาทีจะถึง แปดโมงนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็ เก้าโมงสามสิบ นาที เศษสามสิบ ขอโทษค่ะ เศษสามสิบ นาที เราจะใช้คำว่า half past อันนี้ก็จะได้ it is half past nine เก้าโมงผ่านไปแล้ว สามสิบ นาทีนะคะ เอาละไม่ยากใช่ไหมลูก ไปดูอีกนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้นะคะ สิบโมงยี่สิบนาที เห็นไหมเอาเศษนาทีขึ้นก่อน It is twenty past ten ก็คือ สิบโมงผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีนะคะ อีกอันนึงค่ะ ห้าโมงสี่สิบนาที It is twenty to six ก็คือยังอีกยี่สิบนาทีจะถึงหกโมงนะคะ อีกอันนึงค่ะ อ่าหกโมงห้าสิบห้า อ่าเราก็จะเขียนว่า it is five to seven หรือถ้าใส่ minute ก็จะเป็น it is five minutes to seven ก็คือยังอีกห้านาทีจะถึงเจ็ดโมงนะคะ พอเข้าใจบ้างไหมลูก อ่าเดี๋ยวลองไปฝึกทักษะกันดูนะคะ อ่า อ่าอย่าลืมอ่านเวลาเป็นตัวเลขก่อนนะคะ อ่าห้าโมงสี่สิบห้า สี่สิบห้านาทีเขียนยังไงคะ เห็นไหม a quarter to six เห็นไหมคะลูก สี่สิบห้านาทีก็คือ อ่ายังอีกสิบห้านาทีจะถึงหกโมงนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านตัวเลข อ่าสามโมงสามสิบสี่สามสิบนาทีก็คือ half past three เห็นไหมลูก ตัวหลังเป็นชั่วโมงนะคะ half past ก็สามสิบนาที อันนี้ค่ะ อ่าแปดโมงสิบห้า สิบห้านาทีก็คือ a quarter past eight นะคะ เห็นไหมคะลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเศษตรงเนี้ยจะไม่ดีนะลูก สี่สิบห้านาที สามสิบนาที สิบห้านาที อ่าอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็หกโมงห้านาที อันนี้ง่ายค่ะ five past six อ่าเห็นไหมเขียนตามตัวนาทีขึ้นก่อนตามด้วย past หรือ to แล้วก็ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็สิบโมงยี่สิบนาที twenty past ten เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นอ่าแบบไม่มีเศษนาทีแถมมาให้นะคะ two o'clock นะคะ เอาละพอเข้าใจบ้างไหมคะลูก ใครไม่เข้าใจก็ดูคลิปย้อนหลังหลายๆรอบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ โอเคสำหรับวันนี้เก่งมากเลยเด็กๆทุกคนนะคะ ใครไม่เข้าใจอย่าลืมนะ ขอย้ำกลับไปดูคลิปหลายๆครั้งนะลูกนะ เราจะได้จำได้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ See you later. Bye bye สวัสดีค่ะ.